สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง โอ้ น้ำยังไหลแฮงอยู่เด้อเนี่ยค่ะ เพิ่นปล่อยน้ำเด้อเนี่ย แม่พรรณีออกมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศ น้ำหนองแวงบ้านแม่พรรณี เอ้า แสดงว่าน้ำมาอีกเด้อเนี่ยค่ะ เพิ่นปล่อยน้ำลงไปน้ำก่ำพุ้นติเนี่ยเนาะ บางหนึ่งหันเพิ่นอัดไว้ ปิดไว้ค่ะ อันนี้ปล่อยน้ำออกอีกแล้วเนี่ย ปล่อยเฮ็ดหยังเนาะ คือบ่กักไว้เนาะเนี่ย มันคือบ่ขาดแคลนน้ำฮะ ทางใต้คือบ่ขาดน้ำ เพิ่นน่าสิปิดไว้ถ้าทำการเกษตร ช่วงหน้าแล้งๆ เปิดเฮ็ดหยังเนาะเนี่ยเนาะ น้ำเต็มหนองค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อลอยกระทงแล้วค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็ลอยกระทงเนาะ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองเต็มตลิ่งค่ะ พวกแม่พรรณีก็สิออกมาลอยพุ้นล่ะค่ะ ลอยหนองใหญ่พุ้นล่ะค่ะ โอ้ ย่างมาหาเบิ่งกันนะเลย คนก็อยากเกี่ยวข้าวเด้ค่ะพี่น้อง ฝนก็ แต่ว่ามื้อวานนี่ก็บ่ตกดอกค่ะ มื้อวานนี่บ่ตก พุ้นน่ะ ไหลแฮงบักอย่างคักเลย ก็บ่รู้ว่าปล่อยน้ำลงไปทำไม นะคะ ไหลลงไปพุ้นแล้ว ไปนำคลองมิยาซาวา ลงไปนำก่ำพุ้นแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวก็เหลืองพอเกี่ยว ฝนก็เซาตกซะ พายุก็เซาเข้าซะ ให้คนได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเต็มที่ ระบายออกจากหนอง ไหลออกจากหนอง สู่คลองมิยาซาวา สู่ลำน้ำก่ำค่ะ ลำน้ำก่ำก็ตกแม่น้ำมูลค่ะพี่น้อง ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ประมาณ 7 นาฬิกากว่าค่ะ ชาวนาเนาะค่ะ เห็นผลผลิตออกมาเต็มที่ก็ดีใจค่ะพี่น้อง ดีใจ แต่ว่าฝนก็มาเป็นจั่งซี้อีก ฟ้ายังมืดมัวอยู่เลยค่ะพุ้นน่ะ เกี่ยวไปแล้วก็บ่มีหม่องตาก ขายข้าวสดก็คือว่าทางร้านเพิ่นบ่รับนี่แหละค่ะ ข้าวสดนะ ฟังเสียงธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้อง เสียงนกเสียงกา หนองน้ำ อ้าว เขามานี่แล้วนี่ ไป มาเบิ่งเขาติเนี่ย เขาสิเกี่ยวเขาด้วยเนี่ย แต่บ่แม่นทุ่งนี่ดอก อันนี้เขาผู้ใหญ่บ้านค่ะ นาผู้ใหญ่บ้าน นะคะ ว่ารถสิลงมานี่ล่ะ รถเกี่ยวข้าวมื้อนี่ค่ะ สิลงมาสายนี่ล่ะว่า เบิ่งล่มเมิดพี่น้อง บัดนี้รถเกี่ยวก็บ่ดีเด้บัดนี้ เหยียบใส่ตมได้ เหยียบใส่น้ำเด้บัดนี้ค่ะ บ่มีแนวดี บ่มีแนวความพอดี แต่สมัยแต่ก่อนเกี่ยวเอง เกี่ยวเองอะพอดี เฮาจำเฮานั่น แต่ว่าค่าแรงแพงค่ะ เดี๋ยวนี้บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนวันละ 20 30 วันละ 40 50 เนาะค่ะ มันก็ดีแล้ว สมัยนี้ที่วันละ 300-400 มันจะไหวเหรอ ไม่ไหวแล้ว ปื๊ด แล้วเบิ่งบักกอ กอตาตามดู บักกอจังใดมาดกคักดกแน่แท้ พี่น้อง เราเบิ่งดู ป๊าด ไปเบิ่ง ต้นน้อยๆ นี่แน่กะดกเบิด <laughs> แล้วเบิ่ง ผู้เพิ่นมีอันศิลปะทางมือเนาะ มีฝีมือปลูกสิ่งปลูกของ เบิ่งบักพริกดูค่ะพี่น้อง บักพริกดกหลาย เบิ่งพริกดูพี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ เอ้ย เป็นตาสะออน สะออนของอยู่ของกิน น้ำเต็มหนองเลย น้าตั้มมา เพิ่นเปียงยังค่อยปล่อยน้ำออกไป น้าตั้ม เพิ่นคือปล่อยน้ำออกจากท่อ คือบ่มีหม่องใดขาดน้ำ เอา คือเพิ่นคือบ่กักน้ำไว้ เตี้ย น้ำมาเตี้ย เอา มันเข้าทางใด เอ๊ะ มันฝนตก ฝนตกอีก พายุมาเที่ยวเนี่ยเนาะ มันมาอีกอ่ะ โอ้ มันเอาบ่อยู่ กั้นบ่อยู่เลยติ เสียดายน้ำแท้ซั่นดอก เนี่ยค่ะ น้าตั้มผู้เฮ็ดนาค่ะ บักกอบักพริกจังใดมาดกโพดโพแท้น้าตั้ม บักพริกบักกอจังใดมาดกโพดดกโพแท้ ตาสะออนแท้ เจ้าคือบ่เก็บไปขาย <laughs> เกี่ยวข้าวมันก็กินบ่หมดดอก มันดกคักโพด เก็บไปตากแดดแน่ มันพอเก็บแล้ว พริกน่ะ จ้ะพี่น้อง ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ